สวัสดีครับ
ค่ะ
ผม
บ้านหนิงมาแล้วนะคะ
วันนี้มาช่อง SKN Channel นะฮะ อ่าครับวันนี้เรามาถึงที่ตลาด สินค้าครบวงจร
ค่ะ
เทศบาลบ้านเพ เรียกสั้นๆว่า อ่ามาทางนี้ครับมาทางนี้ครับ
ตลาดร้อยเสานะคะ
ตลาดร้อยเสาฮะ
เป็นตลาดเก่าแก่ของระยองเลยนะคะ
ใช่ โดยการรีวิวครั้งแรกเราจะนับจำนวนเสาก่อนนะหนึ่งต้นโอเคพอดีลบร้อยเสาเชิญเข้าครับ
อันนี้นับเองนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะจะดูแม่ค้าเขาขายจะมีสินค้าค่อนข้างจะหลากหลายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลหรือจะเป็นทุเรียนทอดจะเป็นเอ่ออะไรนะขนุนทอดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้
อาหารแห้งก็มีครับ
อันนี้คือจะมีทุเรียนที่เป็นทุเรียนสด ราคาดีมากค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินดูกันนะ วันนี้เราจะถ่ายแบบไม่ได้บอกชาวบ้านไว้ค่ะ ไม่ได้บอกพ่อค้าแม่ค้าไว้เลย
<laughs>
แอบถ่าย ตลาดค่ะ ก่อนได้จ้า นี่ค่ะ ตลาดก็จะมี หลากหลายมากนะคะ ของกินเยอะ
ตอนนี้คือคืนมากครับ
ทุเรียนทอด
อะไรกัน เรียนทอดมีนะลูกค่ะ
ไทย จ้า
และสดเลยนะ
ไลฟ์สดแล้วต้องสัมภาษณ์คุณป้าด้วยไง
<laughs>
ช่วงช่วงนี้ช่วงนี้น่าจะอันนี้เนาะ
เออ
เดี๋ยวถามพี่ก่อนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ เอ่อมีนักท่องเที่ยวมากันเยอะไหม
ก็มีค่ะ
มีเยอะเนาะขายดีไหม น่าจะดีกว่าช่วงโควิดเนาะ
เรื่อยๆ ใช่ หนูก็เพิ่งมาขายก็ต้องถามแม่นี่
เพิ่งมาขาย อ๋อคุณแม่อยู่ข้างในเปิดร้านสองร้านแต่เต็มหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ยตลาดนี้ก็คือขายทุก
เกือบทุกล็อก
ทุกล็อกหมดเลย เยี่ยมเลยเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะใกล้จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้ว
ดู
สวัสดีค่ะเป็นไงบ้างคะช่วงนี้ขออนุญาตถ่ายเอ่อเข้า
<laughs>
YouTube นะคะ ช่วงนี้กิจการเป็นไงบ้างคะดีกว่าตอนช่วงโควิดไหมดีกว่าค่ะดีกว่า ได้เรื่อยๆไปเรื่อยๆ แต่ว่าราคาดีน่ากินมากเลย
อันนี้ทุเรียนหรือขนุนนะทุเรียน
อันนี้ขนุนทอดค่ะอันนี้จะเป็นทุเรียน
ค่ะ
ขนุนทอดนะคะ
ค่ะ
อ๋อขนุนได้เยอะเลย
ราคาดี อันนี้ได้เยอะเลยกินได้แบบทั้งบ้านเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนุนอบเหรอคะคุณป้าขนุนอบค่ะนี่ขนุนอบ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
น่ากิน ร้อยห้าสิบบาท
โอ้
เยอะเหมือนกันนะครึ่งโลสองร้อยห้าสิบ
เยอะนะ
อ๋อนี่คือครึ่งโลใช่ไหมคะ
แน่นเอียดเลย
มีหลากหลายนะคะ มีของกินทุเรียนเยอะมาก
แค่นี้ก่อนนะคลิปนี้
มีทั้งนี่ค่ะมีนี้ด้วย ที่กำลังฮิตกันก็คือผัก
ผักทอด
ผักอบทอด
เอาผักอบผักอบ
เด็กชอบเด็กชอบ
เวลาเด็กมาก็
เด็กจะชอบมากมีขนมเค้กโอเคไป
สามนาทีแล้ว สามนาที
อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นต่อนะคะ
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน